ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดฉลองนะคะ พระอารามหลวงของจังหวัดภูเก็ต
ค่ะพี่รินก็จะพาทุกคนนะคะ เดินชมบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ เป็นพระอารามหลวง ชื่อวัดฉลองนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นกุฏิจำลองของหลวงพ่อแช่มนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย ค่ะทางด้านนี้ก็จะเป็น รูปจำลองของหลวงพ่อเลื่อมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ด้านนี้จะเป็นรูปจำลองของหลวงพ่อแช่มนะคะ ต่อมาจะพาไปชมพระธาตุเจดีย์นะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายใน พระมหาธาตุเจดีย์นะคะ ก็จะเป็นการจำลองปรางต่างๆของพระพุทธเจ้านะคะ สวยแล้วก็ ดู Amazing Thailand มากๆเลยนะคะ ชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยล่ะค่ะวัดนี้ คนแวะเวียนไปมาอยู่ตลอดไม่ขาดสายเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ลินจะพาไปชมด้านบนกันนะคะ
Let's go, madam.
มาถึงด้านบนสุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เดี๋ยวจะแพนให้ดูรอบๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ลินจะพาไปดูบรรยากาศ รอบๆบริเวณวัดนะคะ จากด้านบนสุดนะคะ ก่อนจะจากลากันไปในวันนี้นะคะ พี่ลินก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันนะคะว่าพี่รินจะพาไปเที่ยวไหนของภูเก็ตบ้างนะคะ รับรองสวย มากๆเลยล่ะค่ะ